11 ตุลาคม 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับเช้าวันนี้เราจะทำการพ่นน้ำหมักทางดินนะครับให้กับทุเรียนต้นเหล่านี้นะครับ สำหรับน้ำหมักที่เราใช้ทำการพ่นในครั้งนี้นะครับเราจะผสมอัตราส่วน 4 ลิตรต่อน้ำ 200 ลิตรนะครับทำการพ่นทางดินไปเลย ถ้ามีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เอาผสมลงไปด้วยนะครับในครั้งนี้เราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำสีแดงๆเนี่ยนะครับเราก็ใส่ลงไป3ลิตรได้นะครับรวมกับน้ำ หมักรวมนั้นอีก4ลิตรก็เป็น7ลิตรทำการพ่นได้เลยครับการพ่นนะครับลักษณะของการพ่นให้พ่น เป็นบริเวณทรงกว้าง ขออภัยครับ พ่นเป็นบริเวณทรงกว้างได้เลยสำหรับต้นนี้นะครับเราทำการ สปริงเกอร์น้ำให้ก่อนแล้วตอนเช้าแล้วก็มาพ่นตามหลังก็ได้หรือจะพ่นก่อนแล้วสปริงเกอร์ตามหลังก็ได้นะครับ ส่วนต้นที่อยู่ข้างหน้าที่กำลังพ่นทางดินอยู่ในขณะนี้ก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ อายุของพันธุ์หมอนทองขณะนี้ก็4 ปีแล้วนะครับนี่ครับทำการพ่นให้กว้างๆตามรัศมีทรงพุ่มเลยนะครับพ่นให้เกินไปเลย นะครับ พ่นบ่อยๆนะครับของเราก็จะทำการพ่น2 วันครั้ง3 วันครั้งนะครับทำการพ่นทางดินส่วนทางใบนั้นเราจะพ่นในตอนหัวค่ำนะครับเราจะใช้พวก น้ำหมักสมุนไพรต่างๆมาทำการพ่นทางใบเพื่อที่จะป้องกันใบไม่ให้มีเพลี้ยมีแมลงมาทำลายนะครับส่วนต้นนี้นะครับเป็นลักษณะของต้นป่วยปีนี้เขาป่วยในช่วงฤดู ฝนที่ผ่านมานะครับว่าจะฟื้นได้หรือไม่เดี๋ยวเราก็จะทำการ รักษาไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนี่ครับลักษณะส่วนต้นที่เขาไม่มีสภาพของระบบรากเสียหายเมื่อพ้นฤดูฝนมาแล้วนะครับเขาก็เริ่มสปีดเลยนะครับแตกยอดอ่อนออกมาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ยอดอ่อนของเขาก็กำลังอยู่ในช่วงใกล้จะเพสลาดแล้วกำลังใบคลี่นะครับเมื่อ ลักษณะใบเป็นอย่างนี้ยอดเป็นอย่างนี้คือช่วงที่เขาต้องการธาตุอาหารอย่างมากนี่ครับ ใบอ่อนๆอย่างนี้นะครับใบยังไม่คลี่เนี่ยระวังพวกเพลี้ยนะครับเขาจะมาทำลายเดี๋ยวเราจะทำการพ่นในตอนเย็น เป็นพันหมอนทองนะครับอายุ4 ปีแล้วนะครับปีนี้ถ้าจะออกดอกก็ไม่เป็นไรเราก็จะหัดให้เขา เลี้ยงดอกต่อไป ส่วนต้นอื่นที่มีอายุ6 ปี 7 ปีก็ลุ้นเอาดอกนะครับเราก็พ่น อาหาร ธาตุรวมอย่างนี้แหละครับไปทางรากให้เขาไปเลยนะครับ นี่ครับการพ่น พยายามพ่นให้ได้ถี่ที่สุดนะครับในช่วงนี้ เพราะเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยทางวิทยาศาสตร์นะครับเราก็ใช้ทางเกษตรอินทรีย์ ดังนั้นเกษตรอินทรีย์นี่จึงต้องขยันหน่อยขยันพ่นบ่อยๆเอา นะครับหมดฤดูฝนไปแล้วก็ชิวๆครับสำหรับการที่เราจะดูแลทุเรียนก็สบายใจขึ้นในแง่ของไม่ต้องมาห่วงเรื่องของระบบรากจะเสียหายต่อไปนะครับเพราะว่าดินไม่แฉะก็หมดห่วง เรื่องของเชื้อรานะครับต่อไปก็จะเป็นของเรื่องของแมลงเพลี้ยต่างๆที่เราจะต้องคุ้มครองให้ได้ โอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่สวัสดีครับ